ถ้าเรียนหนังสืออยู่ชั้นไหนคะ
ปสอง
ปสองค่ะปสองค่ะมีคำว่าค่ะด้วยเนาะหนูจะเรียนถึงปไหนอ่ะ
ปหก
ปหกแล้วจากปหกหนูจะเรียนต่อหรือเปล่าคะ
เรียนต่อ
เป็นไรเนาะปหกแล้วเป็นปอะไรต่อ
มหนึ่ง
มหนึ่งมหนึ่งถึงต่อมไหนเนาะ
มสอง
มสองมสามเนาะแล้วเรียนไปเรื่อยเนาะ
ว้าใจเจ็บ
เจ็บไหมคะเจ็บนิดหน่อยเวลาปล่อยจะสบายครับมันความดื้ออยู่แถวนี้มันเจ็บเอาความดื้อแล้วความเจ็บจะหายไปความเจ็บหายไปคือความดื้อมันจะหายไปแล้วความสบายตัวจะกลับคืนมานะครับเวลาสบายตัวแล้วก็จะเห็นไหมมือลุงหงอกนี่เป็นงี้นะ เห็นไหม ค่อยๆหายใจลึกๆค่ะนี่แน่หายใจลึกๆมันจะสบายเนื้อสบายตัวเปิดนึกสว่านั่งสิงช้าสวรรค์เบิบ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 นิ่งไว้หน่อยหนึ่ง อ่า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  หัวเราะไงอธิบายคำว่าหัวเราะสิเป็นไงด้วย
เจ็บค่ะ
หืม
มันเจ็บ
มันเจ็บอ่ะเอาเจ็บงั้นถ้าเจ็บนะ ลุงหงอกจับแค่นี้มันก็จะหายเจ็บน่ามาทำเองดูสิเจ็บหายยังนะอย่ามองคนอื่นเขาเจ็บมันอยู่ที่ตัวเราหายเจ็บได้ยังนะค่ะ ลองพูดดูสิ
หายแล้วค่ะ
หายแล้วค่ะพูดยาวๆพูดดังๆหายแล้วค่ะนั่นไงต่อตามด้วยอะไรหายแล้วค่ะขอบคุณค่ะตามด้วยอะไรมาล่ะ ใครทำอะไรให้เราได้รับประโยชน์และขอบคุณค่ะทุกครั้งไปนะคะ แล้วก็จะกลายเป็นเด็กดี ดีกับเก่งเลือกอะไร ตอบแล้วต้องการเด็กเก่งหนูเป็นเด็กอยู่ใช่ไหมคะต้องการเก่งหรือต้องการดีเลือกมาอย่างหนึ่งแล้วมันมีแค่สองอย่างแค่เลือกเลือกเก่งเลือกดีแล้วออกมาสักคำหนึ่งแล้วพูดมาเอาอะไรครับเลือกมันมันมีสองทางให้เลือกไม่ต้องคิดเลยอย่างหนึ่งจะเลือกเก่งหรือเลือกดีเอาฟังเก่งฟังให้ดีนะหนูเลือกเก่งนะคนจะเก่งได้ฟัง ฟังอย่างมีสมาธิฟังอย่างมีสติเมื่อหนูเลือกเก่งเก่งดีคนเก่งมันต้องมีหลักของมันอยู่เช่นคนเก่งนะรู้สิ่งต่างๆเร็วเช่นอ่านหนังสือรู้เร็วเข้าใจเร็วเวลาฟังสนทนาใครก็ตามฟังรู้เข้าใจคู่สนทนาเร็วเขาเรียกว่ารู้เร็วเข้าใจเร็วคิดเร็วจำเร็วและจำได้นานด้วยนั่นคือคนเก่งฟังทันไหมคะจำไว้ถ้าหนูต้องการเป็นคนเก่งหนูต้องรับรู้เร็วการฟังก็ต้องฟังเร็วรู้เร็วเข้าใจเร็วจำเร็วและจำได้นานด้วยนี่พูดถึงการฟังถ้าพูดถึงการอ่านก็เช่นเดียวกันและหนูจะเป็นคนเก่งตามที่หนูต้องการโอเคนะกลับไปเป็นคำถามใหม่คนเราเก่งเนี่ยมันอยู่คนเดียวได้ไหมในโลกนี้ไม่ได้นี่การที่อยู่กับคนได้หลายคนได้เราเป็นคนเก่งอย่างเดียวพอไหมครับเพราะฉะนั้นต้องประกอบไปด้วยอะไรเอ่ยกลับมาที่ประเด็นเดิมลุงบอกว่าเก่งกับดีเลือกอะไรใช่ไหมหนูเลือกเก่งก็อธิบายความเก่งให้เรียบร้อยแล้วยังเหลืออะไรดีงั้นต้องมีความดีประกอบด้วยฟังคนดีทีนี้คนดีคือนั่งไงดีนั่งเวลาลุงแนะนำอะไรจำเป็นหลักของการใช้ชีวิตต่อไปการเรียนรู้คนดีคือคนที่ไม่แกล้งไม่แกล้งเพื่อนไม่แกล้งพี่ไม่แกล้งน้องไม่แกล้งใครทั้งหมดในโลกนี้ให้คนอื่นเขาเดือดร้อนนั่นคือคนดีคนดีคือคนที่ ไม่แกล้งบุคคลอื่นให้คนอื่นได้รับได้รับความเดือดร้อนด้วยคำพูดของเราแปลว่า